อ่ะ
แบบฟอร์ม ใบขอทุนเรียนดีของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา
สวัสดีครับทักทายเช้านี้นะครับ บ่แม่นมาจงช่วงข่าวเด้อ
ซึ่งตัวเด็กก็คือน้องเวทยาเนี่ยรับมาจากคุณครูนะฮะ
ข้อยชงกาแฟกินพี่น้อง มื้อนี้คือเก่าล่ะ
ยังไม่ทันได้กรอกข้อมูลเลยนะครับ
คาราบาว
วางอยู่ในบ้าน นอกจากนี้พบจดหมายลาตาย ซึ่งคาดว่าเป็นของนายไพบูลย์ที่เป็นคนเขียน
กับ น้ำผึ้งพี่น้องน้ำผึ้งจากโงนขาม
มีข้อความบอกว่า
น้ำผึ้งแท้นะครับ
มีคนคิดใหม่อยู่ไปอะไร
ชาวบ้านโงนขามเขาหา
เกิดแก่
ขายเขาเอามาขายขวดละ
เจ็บตายก็เห็นแล้วเห็นโลกมาหมดแล้วตายดีกว่า
สี่ร้อยพี่น้องขวดขวดไม่โค้งก็สี่ร้อย
พร้อมกับมีการวาดภาพใบหน้าคนสองคนด้านท้ายของจดหมายนะครับ ก็ เชื่อว่าก็เป็นการวาดภาพตัวเขาเองแล้วก็ลูกสาวนะฮะ
ก็สิมาเว้าเนาะพี่น้องมาบอกบอกพี่น้อง
นี่นะฮะ
อิหยังเกาะ
อีกคนหนึ่งเพื่อนบ้านชื่อนางกบนะฮะนางกบเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากที่บ้านของนายไพบูลย์เนี่ยนะครับถูกตัดน้ำตัดไฟเนี่ย
มาเว้าเรื่องการตั้งเป้าหมายในชีวิตเนาะชีวิตช่วงอายุคนเรามันสั้น กะให้รู้จักตั้งเป้าหมายกันเด้อ
ก็รู้สึกสงสารนะเออ
เพราะหมู่ข้อยในเฟซลางคนก็
ในฐานะที่เป็นเพื่อนบ้านกันเนี่ยเธอเองเธอก็บอกว่าเนี่ยสงสารเด็ก
บ่น เมื่อยบ่น
จึงให้ต่อน้ำจากบ้านเธอเนี่ยไปใช้
นั่นบ่นนี่นะพี่น้อง
แต่ยังไม่ได้ให้ต่อไฟไปใช้นะคือให้ต่อน้ำไปใช้
แต่ว่า จักเพิ่นมองกลับเบิ่งหาเพิ่นหรือบ่มองกลับนี่น่ะ
ยังไม่ได้ให้ต่อไฟไปใช้เพราะ เกรงว่าเนี่ยคือของบ้านตัวเองเองก็ลำบากเหมือนกันนะครับ
เพิ่นมีทั้งรถทั้งบ้านหลังบักใหญ่เลยพี่น้อง ก็ฐานะก็บ่
ก็แบ่งน้ำไปให้ใช้
บ่ได้แย่นะพี่น้อง
ทีนี้เนี่ยสาเหตุในการก่อเหตุครั้งนี้เนี่ยเชื่อว่านะครับ
แต่เพิ่นก็บ่น อยู่นั่นน่ะ ก็
นายไพบูลย์เนี่ยชื่อเล่นชื่อนายแอดนะครับ
อยากจะให้พี่น้องตั้งเป้าหมายชีวิตเด้อก็คือข้อยน่ะ
น่าจะเครียด สาเหตุหลักก็คือเมียเนี่ยหนีไปมีผัวใหม่ทิ้งให้
มีที่ห้าไร่ เอ่อเฮ็ดงานโรงงานได้ตำแหน่ง group leader
ให้ลูกเนี่ยให้เลี้ยงลูกคนเดียวนะครับ
ก็สิออกว่าซั้นข้อยบอกข้อยรับปากลูกพี่ข้อยไว้นะ
แล้วตัวเองก็มีโรคประจำตัวด้วยนะ เดี๋ยวลองฟังเพื่อนบ้านอีกทีนะ
บัดนี้ ข้อยเก็บเงินจนซื้อที่ได้ห้าไร่
น่าจะน้อยใจเรื่องแม่เขาด้วยแม่เขามีแฟนใหม่
ก็ประจวบเหมาะปีนั่นก็ได้ตำแหน่ง
แล้วก็หลังๆมา แม่ก็ไม่ค่อยเข้ามาดูแลกำลังจะป้าให้ใช้น้ำแต่ไฟเรามันมันไม่ไหวมันแพง
team leader ซ้ำเอ้ย group leader หัวหน้า หัวหน้า group leader
ไง ป้าให้อาศัยแค่น้ำ
ข้อยก็เลย ทนเฮ็ดงานอีกจนรับโบนัส
เออให้ใช้น้ำ
สิ้น
ทีนี้เขาก็มาต่อไฟไปใช้
ปลายปีคือเดือนธันวา
พ่อเด็กอย่างที่
<coughs> เลยบอกลูกพี่ บอกลูกพี่ข้อยว่า
คนนี้เขาจะเห็นอยู่ เดินอยู่ซึมๆแต่ไม่เห็นเด็ก
บ่ต้องมายุ่งหน้างานดอกว่าซั้นเดี๋ยวสิเคลียร์เองบ่ต้องมาสนใจ
ก้มหน้าก้มตาน่าจะทำให้เดี๋ยวคิดเอาอย่างเงี้ย
แล้วก็บ่ต้องสนใจข้อยเดี๋ยวข้อยเฮ็ดงานเองว่าซั้น ก็
เพราะว่าปกติเด็กมันจะชอบสนุกเห็นรถแห่รถอะไรมันจะไปวนเวียนแต่
หาความสุขให้พ้อพี่น้องตั้งเป้าหมายชีวิตให้เจอ อย่าสิทนเฮ็ด
ดู
เฮ็ดจนบ่มีมื้อ
นี่นะครับ
พอนะ
หลังเกิดเหตุคุณผู้ชมครับ
ตั้งเป้าหมายชีวิตว่าอยากได้ส่ำนั้นส่ำนี้ซะก่อน
แม่ของนายไพบูลย์ชื่อว่านางสำเนียงอายุหกสิบปีก็ได้มาดูศพ
คันเฮ็ดได้ก็ไปเที่ยวก่อน
ลูกชายกับหลานสาววัยสิบขวบนะที่
หาความสุขให้ชีวิตหยุด
อยู่ในสภาพผูกคอเสียชีวิตสองคนพ่อลูกนะครับ
บัดนี้คันเบื่อจาก เที่ยวจาก การ ได้เป้าหมายแล้วก็หาเป้าหมายใหม่เฮ็ดใหม่พี่น้อง
ทางผู้เป็นแม่ของนายไพบูลย์เนี่ยนะครับชื่อนางสำเนียงเนี่ยก็บอกนะครับบอกว่าเหตุการณ์นี้
อย่าไปเฮ็ดไปเรื่อยๆ ได้ไปเรื่อยๆความอยากบ่เคยพอเพิ่น
มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยปกติเนี่ยลูกชายกับหลานสาวเป็นคนร่าเริง
เอาแบบ เป้าหมายชีวิตเฮ็ดได้แล้วก็พักเมื่อยคันอยากเฮ็ดต่อก็ค่อยเฮ็ดไป
น่าจะเป็นเรื่องที่สะสมมานานโดยเฉพาะกรณีที่ว่า
มันก็จั่งบ่เมื่อยชีวิตพี่น้อง
เมียของลูกชายเนี่ยหนีไปมีผัวใหม่ทั้งที่ลูกชายก็ไม่มีความผิดอะไร
ว่าซั้นเนาะ ก็ตั้งเป้าหมายชีวิตกัน
ส่วนตัวเชื่อว่าจะเกิดจากความน้อยใจเมีย
แต่ว่าก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์ข้อยเด้อ
ที่ไม่เคยมาเหลียวแลนะฮะลูกสาวที่
ส่ำนี้ล่ะ